เป็นอะไรครับ เป็นอะไรเหรอทะเลาะอะไรกันเหรอ
โฟกัสแอบมีคนใหม่ จะ แก้แค้นให้ได้เขาทำให้ผม เจ็บ
เจ็บตรงไหนล่ะ
เจ็บใจ
เป็นอะไรครับ ฮะ โฟกัสบอกเลิก เป็นอะไรเหรอทะเลาะอะไรกันล่ะ
เดี๋ยวก็หาให้ใหม่สวยกว่านี้อีก
อะไรนะก้าว
เดี๋ยวผมหาให้ใหม่สวยกว่านี้อีก เมื่อกี้เราแกล้ง
เออยิ้มตานั่นเขามาบอกคืนดีแล้ว ไม่ต้องร้องจะร้องทำอะไรเป็นเพื่อนกัน
เนี่ยโฟกัสแกล้ง เราแกล้งมาแกล้งก็สนุกเลย มาถามอะไรทุกวันเนี่ย เมียไม่เป็นไร
เออกินข้าวซะ
สวยกว่านี้ เดี๋ยวหาให้ใหม่สวยกว่านี้อีก
แล้วเมื่อกี้เป็นอะไรกันล่ะ
โฟกัสเหมือนจะเลิกกับผมเลย
ทำไมล่ะเป็นไรทำไมเขาจะเลิก
โฟกัสแอบมีคนใหม่
เหรอไปมีใครล่ะ
อ่า ครั้งนี้
อา
ครั้งนี้ผมเลย จะ แก้แค้นให้ได้
จะแก้แค้นใคร
อ่า
จะไปแก้แค้นเขาทำไมล่ะ ก็เป็นเพื่อนกันอนุบาลอยู่เลยอย่าเพิ่งมีแฟน เป็นเพื่อนกันก็พอ
เขา เขาทำให้ผม เจ็บ
เจ็บตรงไหนล่ะ
เจ็บใจเจ็บใจเจ็บใจ
เจ็บใจโอ้ย